โอเคเห็นไหมขนมปัง drop แล้วนะครับผมนั่นแหละครับผมหนทางรวยเรานะครับอันละ สามสิบเค ล่าง่ายไม่แพ้อีลูเลยทีเดียวเผลอๆล่าง่ายกว่าด้วยนะครับเพราะว่าขนมปังมัน drop ง่ายกว่าอีลูเยอะนะฮะ เทพทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนมสวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะจะมาแนะนำวิธีทำ quest ลอยกระทงของเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกกันนะครับผมซึ่ง quest อันนี้นะครับเมื่อทำเสร็จครบห้าวันเนี่ยเราจะได้ costume ที่เอาไว้กินปลาแรงขึ้น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้า feed YouTube ครับโอเคสำหรับกิจลอยกระทงนะครับผมมีขึ้นตั้งแต่วันที่สิบหกพฤศจิกาถึงเจ็ดธันวานะครับก็มีเวลาทำอยู่ที่ประมาณสักสองอาทิตย์หรือสามอาทิตย์นี่แหละนะครับผมซึ่งกิจนี้เนี่ยถ้าเราทำครบห้าวันนะครับเราจะได้ตัว costume มาหนึ่งอันนะผมเป็น costume ส่วน upper ที่จะกินปลาอะไรขึ้น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าไอตัวแมวกระดูกเนี่ยมันหมดความสามารถไปแล้วนะครับเราก็เลยต้องมาใช้อันนี้แทนนะฮะวัตถุดิบที่ต้องใช้นะครับผมก็จะมีตัวขนมปังซึ่ง drop จากบาบายาก้าที่มอสโคเวียนะครับผมใครที่ยังไม่เคยไปมอสโคเวียเนี่ยก็สามารถทำ quest มอสโคเวียได้นะผมเรามีคลิปแปะไว้ให้นะฮะต่อมาคือดอกไม้หนึ่งร้อยดอกนะครับผมดอกไม้เนี่ยซื้อที่พอนเตล่าเดี๋ยวพาเดินไปซื้อนะครับผมแล้วก็ใบชุบหนึ่งใบซื้อที่อาดิบาลันเดี๋ยวพาไปซื้อเช่นกันนะฮะแล้วก็ตัว Sharp Leaf นะครับผม drop จากตัวไดแอดแล้วก็ตัวเลสนะครับตัวเลสเนี่ยอยู่ที่มอสโคเวียชั้นหนึ่งส่วนไดแอดเนี่ยอยู่ที่โคโมโดนะครับผมออก map บน map golem ข้างบนอ่ะแล้วออกขวาบนอีกหนึ่งทีก็จะเจอกับไดแอดนะครับผมแล้วก็เงินอีก ห้าหมื่น Zeny นะครับของที่ต้องใช้ประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเริ่มกันเลยดีกว่านะครับก่อนอื่นเลยก็ไปซื้อของกันก่อนนะครับผมสำหรับตัวดอกไม้นะครับดอกไม้เนี่ยอยู่ที่พอนเตล่าด้านล่างใช่ไหมครับผมจากคาฟ้าด้านล่างเนี่ยเดินออกมาด้านซ้ายนิดนึงคุณจะเจอ Flower Lady นะครับผมคุณก็ซื้อไปเลยครับผมถ้าผมจะทำทีเดียวห้าร้อยดอกเนี่ยก็ซื้อไปเลยทีเดียวห้าร้อยอันนะครับผมจบนะฮะโอเคแล้วก็ฝากคลังคาฟ้าไว้นะผมเดี๋ยวให้ตัวอื่นไปทำต่อนะฮะต่อมาคือ Yggdrasil Leaf นะครับผมหรือว่าใบชุบนั่นเองนะครับใบชุบเนี่ยให้มาที่เมืองอดิบาลันนะครับแล้วเดินออกขวาไปนะครับเราจะไปซื้อใบชุบที่อยู่ที่ เอ็น พี ซี อ่าขายยาของเมืองอดิบาลันนะครับผมอ่ะเดินออกไปเข้าบ้านตรงนี้นะฮะนี่ครับผม Two Dealer นะครับผมเขาจะขายใบชุบอยู่นี่ อันละ สี่พัน นะครับถ้า ดี ซี เนี่ยจะเหลือ สามพันแปดสิบ บาทนะครับ ก็ใช้มาห้าใบถ้าคุณทำห้าวันนะนะในการเริ่มทำ quest นะครับผมเราต้องมีเลเวลห้าสิบขึ้นไปนะครับผมแล้วก็มาที่เมืองอัลเบอร์ตาตรงด้านบนสุดตรงกลางเลยนะใกล้ๆกับท่าเรือด้านบนนะครับผมคุณจะเจอ เอ็น พี ซี ที่ว่าจันนะฮะ คุยกับเขานะครับเขาก็จะให้หาของนะผมเป็นขนมปังห้าสิบอันดอกไม้ร้อยดอกแล้วก็ Sharp Leaf สิบห้าอัน Yggdrasil Leaf หนึ่งอันนะครับแล้วก็เงินอีก สองหมื่น Zeny นะครับเอ๊ะในเว็บมันเขียน ห้าหมื่น นะแล้วเราหาของให้เขานะครับผมซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับผมว่า เอ่ออันที่หนักที่สุดน่าจะเป็นขนมปังนะครับผมเพราะว่าขนมปังเนี่ยราคาค่อนข้างโหดทีเดียวนะครับผมอันละเนี่ยรับ ขายกันอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น Zeny นะครับผมแล้วเราต้องใช้ห้าสิบอันนะครับผมบอกเลยว่าเข้มเข้มสิบอัน สามแสน ห้าสิบอันล้านห้านะครับดังนั้นเนี่ยถ้าใครจะล่าเองนะผมก็อย่าลืมทำ quest มอสโคเวียนะครับแล้วก็เข้าไปล่ากันได้นะตัวบาบาจาก้าที่ drop ขนมปังเนี่ยอยู่ที่มอสโคเวียชั้นสามนะครับเดี๋ยวผมไปหาซื้อก่อนเดี๋ยวเดินเรื่อยๆก่อนเผื่อเจอถูกๆนะฮะของ quest เขาจะขายกันสองที่นะผมก็คือหน้า เอ็น พี ซี จันนะครับผมกับหน้า เอ็น พี ซี ที่เราต้องมาส่งที่โคมโดนะครับผมก็ลองมาดูแล้วกันว่าที่ไหนมันถูกนะครับผมบอกเลยไม่ถูกสักที่นะครับผมสงสัยเราต้องพาไปดูแล้วล่ะนะครับผมว่ามอนอยู่ตรงไหนบ้างนะครับราคาแพงเหลือเกินคุณจะได้มาล่ากันนะฮะก็ซื้อ Sharp Leaf มานะครับผมเจ็ดสิบห้าอันนะครับห้าครั้ง สามแสน กว่าๆนะครับผมตะเตือนไตเลยทีเดียวที่ตะเตือนไตกว่านะผมคือขนมปังนะครับผมดูดิฮะห้าสิบอันหนึ่งล้านนะนะครับผม โอ้โหบอกเลยว่าราคาโหดมากนะครับผมเดี๋ยวซื้อไปก่อนอันนึงไว้ทำ quest ให้ดูกันแล้วกันนะครับผมอีกสี่อันเดี๋ยวค่อยว่ากันสงสัยต้องไปล่าเองแล้วล่ะไม่ไหวนะครับผมหลังจากเรารวบรวมวัตถุดิบครบนะครับผมก็ให้ไปส่งที่โคโมโดนะฮะในการส่ง quest นะครับผมก็มาที่โคโมโดใช่ไหมแล้วก็เตรียมของให้ครบนะครับผมก็จะมีขนมปังห้าสิบอันใบชุบอันนึงนะครับดอกไม้ร้อยดอกนะครับผมแล้วก็ Sharp Leaf สิบห้าอันนะครับกับเงินอีก ห้าหมื่น นะครับผม ก็เดินออกมาด้านซ้ายนิดนึงนะครับผมตรงนี้คือคาฟ้าใช่ไหมเดินออกซ้ายล่างมาหน่อยนึงนะครับ คุณจะเจอ เอ็น พี ซี ตรงนี้ครับผมมะลินะฮะคุยกับเขานะครับผมแล้วก็เตรียมเงินนะครับผม ห้าหมื่น Zeny นะฮะคุยกับเขานะครับผมปุ๊บ นี่มันก็จะหักเราไป ห้าหมื่น Zeny นะผมแล้วเราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี คืนมานะผม แปดหมื่นห้าพัน กับ job สี่หมื่นสองพัน นะครับผมแล้วเราก็จะได้ตัวกระทงมาหนึ่งอันนะครับผมนี่แหละเราก็ทำนะครับผมห้าวันนะฮะซึ่ง quest เนี่ยจะ reset ทุกๆตีสี่นะครับผมเมื่อเราได้กระทงห้าอันใช่ไหมครับก็กลับไปหาจันหนึ่งหนึ่งรอบที่อันเบอร์ต้านะฮะกลับไปอันเบอร์ต้าก่อนนะครับเมื่อเรามีกระทงห้าอันนะครับผมกระทงอันนี้เนี่ยห้าอันนะครับผมเราก็คุยกับจันจันก็บอกว่าให้เราเนี่ยเอากระทงทั้งห้าอันเนี่ยไปลอยที่เมืองอยุธยาให้หน่อยนะครับซึ่งถ้าใครอยาก reset quest เนี่ยแบบเอ้ยอยากทำวันเดียวให้หมดเนี่ยคุณก็สามารถใช้ซิโนไวหนึ่งอันในการ reset quest ได้ครับผมหมายความว่าถ้าคุณแบบจะทำวันเดียวเอาให้ได้กระทงเลยอ่ะห้าอันนะครับผมคุณก็เอามา reset quest แล้วก็เอาของไปส่งใหม่นะครับผมเดี๋ยวพาไปที่อยุธยาแล้วกันนะครับผมว่ามันลอยกระทงตรงไหนนะครับ ก็มาที่ท่าเรือมุมขวาล่างเหมือนกันนะครับผมหาท่าเรือที่ไปอยุธยานะฮะ อ่านี่ครับผม คุยกับเขานะครับเลือกข้อสองนะครับจ่าย หนึ่งหมื่น Zeny ไปอยุธยานะฮะพอมาถึงอยุธยานะครับเดินออกด้านซ้ายมือตรงนี้มานะฮะ นี่เดินเลาะๆเลาะๆมานะครับ เราจะไปลอยกระทงนะอย่าลืมนะครับต้องไป ต้องมีกระทงห้าอันนะครับผมแล้วคุยกับจันมาก่อนนะครับแล้วค่อยมาที่นี่นะฮะเมื่อมาถึงนะครับผมก็จะเห็นเรือตรงนี้ใช่ไหมครับผมถ้าเรามีกระทง ห้า อี เอ แล้วก็ไปคุยกับจันมาแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถลอยกระทงได้นะผมเมื่อลอยกระทงเสร็จเนี่ยคุณก็ได้ costume ปั๊มปลาแรงขึ้น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะ นั่นแหละครับ quest ไม่ยากยากตรงหาของนี่แหละนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะผมว่า monster แต่ละตัวเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันบ้างนะฮะสำหรับตัว Dryad นะครับก็มาที่เมืองโคโมโดก่อนนะครับนี่ครับเข้า map โคโมโดไปเลยนะผมคุณจะเจอกับ Stalactic Golem ใช่ไหมที่อยู่ด้านบนของโคโมโดนะครับแล้วคุณก็ warp ขึ้นไปมุมขวาบนอีกทีนึงนะฮะนี่ออกมุมออก warp เข้าไปเลยนะฮะโอเคหลังจากออก warp เนี่ยคุณก็จะเจอแบบนี้ผมแบบนี้เนี่ยมี Dryad อยู่นะครับแต่ว่ามีจำนวนค่อนข้างน้อยนะนี่ครับ Dryad ที่เราเป้าหมายของเรานะผมก็ทำการ steal ซะนะฮะ steal เสร็จก็เชือดทิ้งได้เลยนะครับผมมันก็จะ drop เอ่อ Sharp Leaf นะครับผมถ้ามัน drop นะครับ โอกาส drop ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็ถือว่าค่อนข้างใกล้เมืองที่สุดแล้วนะฮะโอเคอันนี้คือ Dryad ใช่ไหมครับผมอีกที่หนึ่งก็คือมอสโคเวียนะครับเดี๋ยวไปดูแป๊บว่ามีตัวไหนไปมอสโคเวียได้บ้างนะฮะสำหรับมอสโคเวียนะครับผมก็ไปที่ท่าเรืออัลเบอร์ตาก่อนนะครับผมแล้วก็คุณต้องทำ quest เข้าดันมอสโคเวียนะครับซึ่ง quest เนี่ยก็มีคลิปไว้ให้แล้วนะครับผมก็สามารถไปดูกันได้นะครับ quest ก็ไม่ได้ยาวแต่ว่า quest มันล็อกเวลาอารมณ์แบบคุณต้องทำตามช่วงเวลาของมันนะครับผม quest ไม่ไม่ยากไม่ยากแต่ว่าจุกจิกนิดหน่อยนะครับผมโอเคมาที่ท่าเรือของอัลเบอร์ตาด้านขวามือเลยนะครับผมคุณจะเจอกับทางไปมอสโคเวียนะครับผมปุ๊บ เรียกว่าไปนะฮะพอมาถึงท่าเรือมอสโคเวียเนี่ยถ้าคุณทำ quest แล้วนะครับผมคุณก็เดินออกด้านซ้ายมือมาได้เลยนะฮะพอมาถึงตรงนี้นะครับถ้าคุณทำ quest มอสโคเวียเสร็จเนี่ยก็ใส่เครื่องดนตรีนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็เดินเข้ามาใกล้ๆนะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็เรียกว่าไปเกาะปาวานนะครับปุ๊บมันก็จะ warp ให้เลยนะฮะ พอ warp มาถึงนี่ก็เดินขึ้นด้านบนนะครับผมไปคุยกับคนแก่นะฮะ แล้วก็เรียกว่าต้องการผจญภัยในพื้นที่ไม่รู้จักนะครับเพื่อเข้า dungeon มอสโคเวียนั่นเองนะฮะหรือข้อสองอีกทีนึงโอเคมาถึงตรงนี้ก็ไปที่จุดแดงๆตรงด้านบนได้เลยนะฮะนี่เข้าไปเลยที่นี่ก็จะเป็นมอสโคเวียชั้นหนึ่งนะครับผมชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะมีตัว Leaf นะครับผมนี่ตัวนี้ ตัวนี้เนี่ย drop Sharp Leaf นะครับผม drop ค่อนข้างง่ายกว่าถ้าเทียบกับ Dryad อะนะมันค่อนข้าง drop ง่ายกว่าครับผมเราก็ยิงไปนะครับผมสำหรับฟาร์ม Leaf นะฮะอ่านี่ได้แล้วครับ Sharp Leaf หนึ่งอันนะฮะ นี่แหละครับหนทางแห่งการประหยัดตังค์นะผมไปทำ quest มอสโคเวียซะนะครับต่อมาวิธีไปชั้นสามนะครับผมมันจะมีป้ายหลุมศพอยู่นะครับผมกิ่งแดงด้านบนหรือว่ากิ่งตรงด้านขวาก็ได้นะครับผมแต่ว่าด้านขวาเนี้ยมันไม่มีจุดแดงๆบอกนะฮะเดี๋ยวเราเดินไปก่อนแล้วกันมาถึงสุดทางด้านขวาเนี่ยจะเจอป้ายหลุมศพนะครับผมเรียกว่าไปต่อนะฮะพอไปต่อเนี่ยคุณก็จะขึ้นมาที่ชั้นสามแล้วนะครับผมชั้นสามเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าหาขนมปังครับผม ขนมปังเนี่ย drop จากบาบายาก้านะครับผมก็คือตัวที่มันถือถือเอ่อไม้กวาดอันนี้นะครับผมบาบายาก้าเนี่ยนะครับโอ้คนเยอะมากนะ <laughs> ปกติก็เยอะอยู่แล้วตอนนี้ยิ่งเยอะหนักเข้าไปอีกนะฮะ นี่เลยครับผม เนี่ยบาบายาก้าเนี่ยก็จะ drop ขนมปังนะครับผมเราก็สามารถฟาร์มเอาไปขายได้นะครับผมราคาดีมากเลย ยี่สิบถึงสามสิบเค นะครับผมเนี่ยขนมปัง drop จากบาบายาก้านะครับผมมอนก็ค่อนข้างเยอะประมาณนึงนะครับแต่คนเยอะกว่านะฮะ โอเคเห็นไหมขนมปัง drop แล้วนะครับผมนั่นแหละครับผมหนทางรวยแล้วนะครับอันละ สามสิบเค ล่าง่ายไม่แพ้อีลูเลยทีเดียวเผลอๆล่าง่ายกว่าด้วยนะครับเพราะว่าขนมปังมัน drop ง่ายกว่าอีลูเยอะนะฮะโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้า feed YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับช่วง Kamonway ขายของสำหรับใครที่อยากสนับสนุน Kamonway นะครับก็กดจอยกดเข้าร่วมข้างปุ่ม subscribe ได้เลยนะครับผมยี่สิบบาทห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมเป็นการสนับสนุน Kamonway ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะครับสามารถกด Super Thanks มาเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเลือกเงิน donate ได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้อีกด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ